สวัสดีครับผมมันปินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็อยู่ที่สถานีบขสเก่าโคราชครับบขส1โคราช ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ครับ มาดูกันว่าเป็นไงบ้างท้ายเดือน สิงหาคม 2563 ครับ 2020 นี่แอร์โคราชพัฒนาครับ ก็แวะเข้ามาจอดเข้าที่นี่เหมือนกัน ราชสีมาบ้านนาครับสองแถวไปหลายที่ เทอร์มินอลเซ็นทรัล ส่วนด้านนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ถ้าเดินออกไปก็จะไปทะลุถนน เส้นหลักที่ผ่านเลียบ คูเมืองเก่าโคราชมาจากด้านนู้นนะฮะแล้วก็เห็นใกล้ๆนู่นหอคอยของห้างเทอร์มินอล21ครับ ที่มีเหตุการณ์ยิงกันเมื่อ ตอนต้นปีครับ
ครับกรุงเทพไหม เดี๋ยวนี้เลยไปไหม เดี๋ยว
โคราชพัฒนาเข้ามา ในโคราชพัฒนา มีเชิดชัยโคราช มีตู้ ATM ครับ มีรถราชสีมาสูงเนินนะครับออกไป ราชสีมาสูงเนิน อันนี้ราชสีมาปักธงชัยครับ รถแอร์โคราชพัฒนาเข้ามาขนส่งคน ราชสีมาปักธงชัย มีตู้เซียมซีด้วย นี่ราชสีมาหนองหัวฟานครับ เป็นป.2 ครับตรงนี้ รถเชิดชัยโคราชครับ ราชสีมาปักธงชัย เทพนครราชสีมา นั่นเป็นสองแถวโคราชหนองแวงครับ ราชสีมาปักธงชัยครับ รถสวยคลาสสิกครับ จิกราชสีมานะฮะ สีน้ำเงินสองแถวจอดอยู่ด้านนู้น ตอนนี้ราชสีมาด่านขุนทดครับป.2 ครับ ราชสีมาสูงเนิน ราชสีมาลองตอง ราชสีมากุดจิกโนนค่า ที่นั่งครับมองจากด้านหน้า เอาหัวฟานครับตารางเดินรถออกตั้งแต่ 5:30 กับ 7:30 โดยสะพาน ราชสีมาบ้านบิงแยกดอนหวายครับคันนี้ แล้วก็ราชสีมาดอนกระทิงขามทะเลสอครับ ก็รวมสองแถวไปที่ อื่นๆนะฮะ สีมาขามทะเลสอ โคกกวดครับ ราชสีมาด่านขุนทดทรานสปอร์ตนะฮะ มีตั้งแต่ 5:00 จากด่านขุนทดโคราชนี่ 6:30ครับ แล้วก็มีรถตู้ด่วน เบอร์โทร แล้วก็มีรถบัสรถตู้นะฮะแล้วแต่เที่ยว ราชสีมาลองตองเข้ามานะ เขียนป้ายว่าเข้าบขส.เก่า นี่ก็มีร้านค้าอยู่ เงียบเหงากว่าเมื่อก่อนเยอะครับเพราะเขาย้ายไปบขส.2แต่ก็มีรถเข้ากรุงเทพบางส่วนอยู่ที่นี่แล้วก็ไปที่อำเภอต่างๆครับ ราชภัฏนะฮะลองตองเข้าบขส.เก่า โคกกวดราชสีมาสีส้มนี่รถใหม่ บ้านกุดปลาเค็ง มีรถราชสีมาประทายครับ ก็มีสองแถวไป นู่นไปพลกลัง นะฮะ ตู้ไปบัวใหญ่ บ้านศาลเจ้าพ่อวังน้ำเขียวดอนกระทิงครับ นี่กำลังออกมานี่เป็น สองแถวราชสีมาหนองงูเหลือมเอเทคนะฮะจอหอราชภัฏเทคโนไอที ที่เข้ามาจอดเป็นโฮมการ์เด้นเทพธานีแมคโครบ้านระงมพัฒนาโคราช นู่นเป็นกุดจิกอุดมทรัพย์ เดอะมอลล์โลตัสเซฟวันโรงเรียนราชสีมา12แม่กิมเฮง หนองแวงเข้ามาครับ ก็คึกคักครับ คือช่วงนี้จะเป็นเด็กน้อยกลับจากโรงเรียนนะไปต่อรถต่อบ้านเข้าอำเภอเข้าอะไร ด้านนู้นก็ นะฮะวังน้ำเขียวครับ หนองแวงโคกขุดโคกเพชรปากอ่างซีเทค สามแยกปักโลตัสเซฟวันอันนี้มทเอเทคจอหอเทคโนราชภัฏบ้านเกาะโรงเรียนสุนารีไอทีบขสเก่า เป็นผังสองแถวโคราชนะฮะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศอะไร เทคโนโลยีสุรนารีเป็นคนทำครับสลับซับซ้อนมากครับ มีเส้นต่างๆนะครับ ดูผ่านๆแล้วนะครับ บางคันนี่ก็ไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะ โหเยอะจริงๆครับ ศูนย์กลางหลักๆนะครับที่เป็นจุดเชื่อมโยงสองแถวก็คือ ลานย่าโมนี่ฮะแล้วก็จุดจอดแถวคลังพลาซ่า นะครับก็ เป็นข้อมูลเอาไว้แล้วกันดูผ่านๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะครับถ้าคนไม่มี ในพื้นที่ก็จะไม่ทราบ นะครับบขส.1หลายคน พื้นที่เคยความทรงจำครับแต่ก็ยังคึกคักอยู่ด้วยสองแถวครับ นี่ก็ ราชสีมาไปโนนสูงครับไปประทาย นู้นตั๋วรถ นู้นไป ประทายครับรถตู้ไปสีคิ้วครับ ตรงนี้มีโซนที่นั่งรอ อยู่ด้านท้ายของ สถานีขนส่งเลยนะครับอยู่ข้างในสุด ตรงท่ารถตู้เนี่ยฮะ ที่แปลกไม่เหมือนใครนะครับบขส.เก่าโคราชนี่ จะมีศาลเจ้าประจำบขส.ด้วยนะครับ ด้านท้ายบขส.ยังมีทางเดินอีกทางนะครับ ออกไปทะลุได้ ถนนนะครับด้านหลัง สามล้อคลาสสิกครับ ก็มีสามล้อมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาส่งด้านนี้ครับ ราชสีมาโนนสูงบ้านขาม นี่เป็นอาคารที่อยู่ด้านหลังครับอาคารด้านหน้าเมื่อกี้ที่เดินมา ราชสีมาด่านขุนทดเข้ามาจอดครับ21นะครับนครชัย21แวะมาส่งคนที่นี่ นี่ไปกรุงเทพและกรุงเทพโคราชคันเข้ามา เข้ามานี่เพราะหลายคนจะไปต่อสองแถวนะฮะ กับสองแถวเข้ามานี้บ้านหนองแวง 21นะครับวนออกไปต่อ นี่ก็มีร้านค้าร้านขายของ รถปักเข้ามาครับ ก็ถือว่ายังคึกคักอยู่นะครับถึงแม้จะมีบขส.2ที่ใหญ่มากครับแต่บขส.2ก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้มากนะฮะ ประมาณสัก 6-7 กิโล นี่จะเป็นศูนย์รวมสองแถวครับผม ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ด้านนู้นก็บางทีรถเนี่ยเขาจะ เส้นนอกตรงเนี้ยบางทีเขาปล่อยคนแค่ด้านหน้านะฮะปล่อยส่งคนด้านหน้า แล้วก็ ให้เดินเข้ามาเองนะครับบางที หมายถึงว่ารถมาจากทางพิมายมาจากทาง บุรีรัมย์อะไรอย่างนั้นนะ แต่ก็เดินไม่ไกลครับ ก็บขส.1นะฮะ เมืองโคราช แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube อ๋อที่นี่เขาจะมีรถไป กรุงเทพครับโดยมากก็เมื่อก่อน24ชั่วโมงนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะยังไงหลังโควิดนะฮะ เราลองสอบถามดูปกติรถไป โคราชกรุงเทพเนี่ย จะมี24ชั่วโมง นะ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ